สว,สวยจังเลย <Hi. S 2> ไม่ได้มาทะเลคืนนานมากนะอยากไปเที่ยวเกาะนั่นแหละเราจะไปกานะนั้นเกาะลิงเกาะลิงหรอกนนะ้ บินค่ะคุณเวียค่ะสวยมากข้าวจับซิสเตอร์สวยมากมากเลยทุกคนนี่ก็บชนบหาไขอีกราบนึงอีกรอบนึนะ

เราเวยรพูเทน